จริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามันมีบูตู
เบ้
มันมีอยู่หนึ่งบทเพลงที่เป็นเพลงที่ทำให้เป็นต้นกำเนิดของ Peck of Ice
ใช่
อืม
เราร้องเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อน เราพูดก่อนแล้วกันโอเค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 
ยังยังยังแต่แค่บอกไว้เฉยๆสุดท้ายจะบอกว่าสุดท้ายนี้คอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีบุคคลสำคัญเหล่านี้นะครับผมคนแรกเลยนะฮะ
อ๋อ ใช่ไหมใช่ไหม
Music Director และทีมคอรัสจากหนึ่งจักรวาลแบนด์นะครับหรือว่าพี่หนึ่งจักรวาลนั่นเองนะฮะ
Yeah Daddy นะร้องเพี้ยนมันเพี้ยนนะก็ต้องไปแก้
ซ้อมแล้วก็choreograph และแดนเซอร์จากทีม Harlem Shake ครับผม
สุดยอดมาก
ส้มเหมือนกันครับส้มเก่งมากนะครับ blocking ไม่รู้จะเท่าไหร่
เนาะ
เอาเป็นบน
อย่าอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งแสดงความในใจออกมา
ครับครับครับ
ขอบคุณสไตลิสต์ชุดจากศิลปินนะฮะเออชุดของศิลปินจากทีม Hoops by ประภากาศแล้วก็สไตลิสต์ชุดแดนเซอร์จากทีม โอ พี by โอปอนะครับ
เย
อ่าขอบคุณครับแก้ไม่หยุดเหมือนกั้นนะเสื้อผ้าเนี่ยครับ
โอ้ยอย่าบ่น
ครับ
กราฟิกจากทีม Zero Rabbit คร
ก็เหัมือนกันแหละครับบอกจะมีนกก็ไม่เห็นมีนก
บ และก็ทีม Keep in Touch ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณแขกรับเชิญของพวกเราทุกคนเลยนะครับ น่ารักมากเลยทั้งพี่ป๊อป พี่โอ๊ต น้องนุนิว น้องมิลลิ แล้วก็ New Country ด้วย
เย้
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณ The Concert Application ด้วยนะครับ เป็นแหล่งรวมคอนเสิร์ตปาร์ตี้อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะ แล้วก็สปอนเซอร์ของเราทั้งทางด้านซ้ายของคุณ และก็ขวาของคุณปรบมือดังๆหน่อยแล้ว เยี่ยมยอด เอาล่ะ มันถึงเวลาที่ผลิตจะได้พูดสิ่งที่ใจของผลิต
อ๋อขอบคุณจี
เออ
เอ็ม เอ็ม นะครับโชว์แล้วก็ A-Time Show Bits แล้วก็ขอขอบคุณที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ตั้งใจมาหาพวกเรา Peck of Ice นะครับ อาจจะแก่นิดหน่อย แต่เต็มเอียดนะ ใจเต็ม
เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ
ครับ
อ่า แล้วก็
ขอบคุณนะครับทุกคน
อ่า ก่อนที่เราจะส่งทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ โอ้โห เด็กวัยรุ่นไม่พูดแบบนี้เนาะ
ใช่ ใช่เลย
พูดพูดเสร็จแล้วนึกได้
ขอโบราณกว่านี้ได้ไหมครับพี่ไอซ์
อะไรนะครับ
ขอโบราณกว่านี้ได้ไหมครับ
ขอขออะไรนะ
โบราณ
โบราณ
โบราณกว่านี้ แล้ววินาทีต่อจากนี้ไป ก่อนที่ทุกท่านจะได้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
อ่า
กระผมมี อีกหนึ่งบทเพลง
The lights were automatically only when in water.
ฮะ อันอันนี้ที่
สวมใส่ชื่อชื่อชื่อ
อันนี้เหมือนได้ยินตอนอยู่บนเครื่องบินที่เอาดอสไลด์อาร์มอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
สไลด์ดอเอาดอสไลด์อาร์มไม่ต้องอยู่บนเครื่องบินแล้ว
โทษโทษ
อยู่ที่ไหนก็สไลด์ได้
ว้า
ครับครับครับไม่น่าเริ่มเลยนะฮะ
เนี่ย คือจริงๆจะบอกจะพูดทั้งหมดแล้วนะครับผมมันมีหนึ่งเพลงขอเขาได้เข้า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 เรื่องอีกครั้งหนึ่ง
ตัวแทนหมู่บ้านเชิญเลยครับ
มีอีกหนึ่งบทเพลงนะครับเป็นบทเพลงที่เป็นต้นกำเนิดของ Peck of Ice นะฮะจนเกิดโปรเจกต์ Together ด้วยกันอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ครับขออนุญาตหยิบ เพลงเพลงนี้มาร้องให้กับทุกๆคนฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาเลยเหรอ อ้าว ไป ไป ไป
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ
จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง
อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฝัง ใส่มือเธอ นั้นอย่าไปไหน
อย่าไปไหน
ไปไหน ฟ้ายังมีตา
ที่ฟ้านั้นทำมาร่วมทางอยู่กับฉัน
ท่ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป ถึงก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอ
ถึงฉันพลั้งและพลาดอะไรมา
อย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไร
ก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมา
และพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหน ฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหน อย่าไปไหน อย่าไปไหน
เมื่ ฉันลืมตา ก็ขอแค่ได้มองเห็นเธออยู่กับฉัน
ท่ามกลางคืน
หนทางที่ไกล
ไม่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 วันได้รางวัลเป็นเธอมาแล้ว
ฉันเราก็รู้ว่าฉันยังมีมือเธอ
ถึงฉันพลั้งและพลาดอะไรไป
อย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย
ทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไร
ก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมา
และพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ
จากวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง
อยู่ตรงนี้หัวใจจะฝากฝังใส่มือเธอนั้น
อย่าไปไหน อย่าไปไหน อย่าไปไหน
ที่ความตั้งใจ ที่เป็นของฟ้า ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะ ขอบคุณป้ายนะครับ ขอบคุณป้ายที่ทุกคนชูขึ้นมานะฮะ
จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง
ขอบคุณทุกๆคนนะฮะ ขอบคุณจริงๆนะ
ใส่มือเธอ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ เจอกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝังใส่มือเธอนั้นอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหนโอ้
ข ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ขอบคุณนะ
จากวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง ตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้นอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน ตรงนี้นานนานนะเธอ จากวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง ตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้นอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน